โอ้โห ความรู้สึกตอนที่เห็นเงินเดือนก้อนแรกเข้าบัญชีนี่มันสุดยอดจริง ๆ นะครับ เป็นโมเมนต์ที่แบบ ทั้งภูมิใจ ทั้งตื่นเต้น มันไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆนะ แต่มันคือสัญลักษณ์เลยว่าเราได้เริ่มต้นก้าวสำคัญในชีวิตการทำงานแล้วจริง ๆ ใช่เลยครับ เงินเดือนก้อนแรกมันมีความหมายมากกว่าตัวเงินอีกนะฮะ มันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพของจริงเลย เป็นก้าวแรกที่บอกว่า เฮ้ย เราเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะ เราจะเริ่มตัดสินใจเรื่องต่างๆ ด้วยตัวเองได้แล้ว แต่ท่ามกลางความดีใจเนี่ยแหละครับ มันมีจุดที่ต้องระวังอยู่เหมือนกันนะ คือมันมีกับดักซ่อนอยู่ นั่นก็คือการเผลอใช้จ่ายเพลินจนลืมวางแผน ซึ่งถ้าเรามองข้ามเรื่องนี้ไปเนี่ย ความสุขในวันนี้อาจจะกลายเป็นปัญหาการเงินในระยะยาวได้เลยนะครับ เอาละครับ เพื่อให้เราเริ่มต้นได้ถูกทาง ไม่หลงไปเข้ากับดักที่ว่า วันนี้เราจะมาดูแผนที่การเงินสำหรับมือใหม่กัน ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 ด่านหลักๆ ที่จะช่วยให้เราบริหารเงินก้อนแรกได้อย่างมือโปรเลยล่ะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลย หลายคนอาจจะคิดว่า แหม เพิ่งเริ่มทำงานเอง ยังไม่ต้องรีบคิดเรื่องเงินหรอกนะ แต่ผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วนี่คือนาทีทองเลยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลย ในการวางรากฐานแล้วก็สร้างนิสัยทางการเงินดีๆ ที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต สไลด์นี้สรุปภาพได้ชัดเจนมากเลยครับว่าตอนนี้เรากำลังอยู่บนทางแยก ทางหนึ่งเนี่ยจะนำไปสู่อิสรภาพทางการเงินในอนาคต ส่วนอีกทางอาจจะพาเราไปติดอยู่ในวงจรหนี้สินแบบเดือนชนเดือน ซึ่งทางที่เราจะไปทางไหน มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ มาถึงด่านที่ 2 กันแล้วครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนของการลงมือทำกันแบบจริง ๆ จัง ๆ แล้ว ในส่วนนี้เราจะมาเน้นการสร้างฐานการเงินให้แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปคิดถึงเรื่องการต่อยอดสร้างความมั่งคั่งในสเต็ปต่อไป ขั้นตอนแรกสุดเลยนะ คือการรู้จักเงินของตัวเองให้ดีซะก่อนครับ เราจะไปวางแผนอะไรที่เราไม่รู้จักไม่ได้หรอกจริงไหมครับ ลองใช้เวลาสัก 1-3 เดือนแรก จดบันทึกทุกอย่างที่จ่ายออกไปเลย ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยแค่ไหนก็ตาม เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่า เอ๊ะ เงินของเรามันหายไปไหนหมดนะ แล้วเราก็จะเจอจุดที่เป็นรูรั่วทางการเงินที่เราจะอุดมันได้ เอาละครับ พอเรารู้จักเงินของตัวเองแล้วนะ สิ่งต่อไปที่ต้องสร้างทันทีเลยก็คือ เงินสำรองฉุกเฉินครับ คิดซะว่ามันคือเกราะป้องกันส่วนตัว ที่จะช่วยให้เราปลอดภัยจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ็บป่วย ตกงานหรืออะไรก็ตาม เป้าหมายของเราก็คือเก็บเงินให้ได้เท่ากับค่าใช้จ่ายประมาณ 3-6 เดือนครับ และที่สำคัญมากๆเลยนะ เงินก้อนนี้ควรเก็บไว้ในที่ที่ถอนออกมาใช้ได้ง่ายและเร็ว อย่างเช่นบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง แล้วก็ท่องไว้ในใจเลยค่ะว่านี่คือเงินส่วนที่ห้ามแตะเด็ดขาด ถ้าไม่เกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆ สำหรับหลาย ๆ คนเนี่ย การเริ่มทำงานก็มักจะมาพร้อมกับภาระหนี้สิน โดยเฉพาะหนี้เพื่อการศึกษา ซึ่งการจัดการหนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ หลักการก็คือ พยายามเลี่ยงการสร้างหนี้ใหม่ที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะหนี้ดอกเบี้ยสูงๆ และถ้ามีหนี้อยู่แล้ว ให้โฟกัสไปที่การจ่ายหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อนเพื่อนเลย วิธีนี้ไม่แค่ช่วยลดภาระได้เร็วขึ้นนะ แต่ยังเป็นการสร้างเครดิตทางการเงินที่ดีให้กับเราในอนาคตด้วยครับ เอาล่ะ พอเรามีเกราะป้องกันที่แข็งแรงแล้ว จัดการหนี้สินได้แล้ว ก็ถึงเวลาที่จะเข้าสู่เฟสต่อไปแล้วครับ นั่นคือการเปลี่ยนจากการตั้งรับ ไปสู่การเดินเกมรุก เพื่อสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวกันแล้ว หลักการที่ทรงพลังที่สุดในขั้นตอนนี้คือคำนี้เลยครับ Pay yourself first หรือจ่ายให้ตัวเองก่อน มันคือการเปลี่ยนความคิดนิดเดียวเลยนะคะ จากที่เคยคิดว่าใช้จ่ายก่อน เหลือเท่าไหร่ค่อยออม มาเป็นออมก่อนเลย แล้วที่เหลือค่อยเอาไปใช้ โดยการตั้งหักเงินออมอัตโนมัติทันทีที่เงินเดือนเข้าบัญชี แล้วต้องออมเท่าไหร่ดีล่ะ เป้าหมายเริ่มต้นที่ทำได้จริงสำหรับมือใหม่เลยนะคะ คือประมาณ 10-20%ของรายได้ครับ การมีตัวเลขที่ชัดเจนแบบนี้จะช่วยให้เราวางแผนได้ง่ายขึ้น แล้วก็เห็นความคืบหน้าได้แบบชัดๆ เลย และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยครับ สินทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีในตอนนี้ ไม่ใช่เงินนะ แต่มันคือเวลาครับ การที่เราเริ่มต้นได้เร็ว คือความได้เปรียบที่ไม่มีอะไรมาทดแทนได้เลยจริง ๆ และเวลานี่แหละครับ คือส่วนผสมวิเศษที่ทำให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงานได้อย่างมหัศจรรย์ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับการปั้นตุ๊กตาหิมะ ยิ่งเราเริ่มปั้นเร็วเท่าไหร่ ก้อนหิมะของเราก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นแบบทวีคูณ เมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ หลังจากที่เราสร้างรากฐานและเริ่มต่อยอดความมั่งคั่งไปแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การปกป้องสิ่งที่เราสร้างมาทั้งหมดจากความเสี่ยงที่เราคาดไม่ถึง ดูสไลด์นี้สิครับ มันแสดงภาพได้ชัดเจนมากเลยนะ ว่าการจ่ายเบี้ยประกัน ซึ่งเป็นเงินจำนวนเล็กน้อยในวันนี้เนี่ย มันคือการซื้อความคุ้มครองจากความเสี่ยงทางการเงินก้อนใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลที่อาจจะลบล้างเงินเก็บของเราไปทั้งหมดได้ในครั้งเดียวเลยนะครับ สำหรับคนเริ่มทำงานแบบเราๆนะครับ ประกันที่สำคัญที่สุดมี 2 อย่างนี้เลย คือ 1. ประกันสุขภาพ เพื่อป้องกันค่ารักษาพยาบาลที่อาจจะสูงมากๆ และ 2. ประกันชีวิต ถ้าเรามีคนที่ต้องดูแลข้างหลัง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพวกเขาจะไม่ลำบากถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเรา และสุดท้ายนะครับ หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยก็คือ ความสำเร็จทางการเงินเนี่ย เขาไม่ได้วัดกันที่ว่าเราหาเงินได้มากแค่ไหนหรอกครับ แต่สำคัญที่ว่าเราบริหารเงินที่มีอยู่ได้ดีแค่ไหนต่างหาก ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ คือแผนที่นำทางสู่ความมั่นคงทางการเงินที่ชัดเจนมากเลยครับ คำถามสุดท้ายก็คือ ก้าวแรกที่มีวินัย ก้าวเล็กๆก้าวนี้ จะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้เลย หรือเปล่าครับ